หลักๆแล้วเนี่ยนะครับเราอาจจะมีเป้าหมายมีสิ่งที่อยากได้หลากหลายอันเนาะนะฮะแต่ว่าให้คุณเลือกออกมานะครับคุณอาจจะเริ่มจากตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อนคือ 10,000 บาทแรก 100,000 บาทแรกตรงนี้ก็จะช่วยเป็นแรงผลักดันให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายการเงินได้ง่ายขึ้นถ้าสมมติคุณมีแผนว่าคุณอยากเก็บเงินให้ได้เท่านั้นเท่านี้คุณจะใช้วิธีการไหนเนาะนะครับแต่พอสักพักนึงแล้วนะครับพอเราไม่มีการ follow ติดตามเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้ไฟของเราเนี่ยดับมอดไปนะครับ สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขครับคลิปนี้นะฮะอยากชวนทุกคนมาพูดถึงในเรื่องของเป้าหมายการเงินเนาะนะครับซึ่งเชื่อว่าในทุกๆต้นปีเนี่ยนะครับเราหลายๆคนมีแผนเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายการเงินกันอยู่แล้วแหละนะครับหลายๆคนก็อาจจะมีแผนว่าเฮ้ยปีนี้ฉันอยากลองเก็บเงินให้ได้ 100,000 บาทปีนี้นะครับอาจจะอยากเก็บเงินดาวบ้านนะฮะอยากเก็บเงินซื้อรถเนาะนะครับหรือว่าอยากเก็บเงินทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีเป้าหมายแล้วก็เราก็มักจะตั้งกันในทุกๆต้นปีนะครับแต่ทีนี้หลายๆครั้งพอเราตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วเนี่ยนะครับกลับกลายไปว่าช่วงแรกๆมันก็มีไฟเนาะนะฮะมันก็ไฟลุกโชนเลยเราอยากเก็บเงินเฮ้ยเราก็เก็บใหญ่เลยเริ่มทำใหญ่เลยนะครับแต่พอมันผ่านไปสัก2เดือน3เดือนนะครับกลับกลายเป็นว่าไฟเราเริ่มมอดลงเป้าหมายการเงินแผนการเงินนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเราก็หลงลืมไปนะครับคลิปนี้ก็เลยอยากชวนทุกคนมาพูดคุยกันครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะฮะเราจะสามารถ manage จัดการยังไงนะฮะสำหรับหลายๆคนที่ตั้งเป้าหมายแล้วทำไม่สำเร็จเนาะเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะฮะก็เลยอยากชวนทุกคนเนี่ยมาหาคำตอบในคลิปนี้พร้อมๆกันอันดับแรกเลยนะฮะคือการโฟกัสเนาะนะครับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับถ้าใครติดตามคลิปเรามานะครับเราจะพูดถึง1หลักการในการตั้งเป้าหมายการเงินก็คือหลักการ SMART เนาะนะครับซึ่งใน part ของหลักการ SMART เนี่ยนะครับจะมีประเด็นหนึ่งคือถ้าสมมุติคุณอยากตั้งเป้าหมายการเงินคุณจำเป็นจะต้องมีเป้าหมายการเงินให้ชัดเจนถูกไหมว่าถ้าสมมติคุณอยากเก็บเงิน 100,000 อ่ะคุณอยากเก็บไปทำอะไรแต่ทีนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนก็คือมีเป้าหมายชัดแต่ประเด็นคือเรามีหลากหลายเป้าหมายครับกลับกลายเป็นว่าพอเราทำหลายๆเป้าหมายพร้อมกันเนี่ยนะฮะเราก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันยากเราก็เลยอาจจะล้มเลิกไปนะครับทีนี้ผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลอง list ในเรื่องของเป้าหมายของตัวเองออกมาดูครับผม5อย่าง10อย่างลองเขียนออกมาทั้งหมดเลยทีนี้ลองเลือกที่มันสำคัญจริงๆและเลือกทำก่อนนะฮะในช่วง1ไตรมาสแรกนี้หรือว่า3เดือนแรกนี้นะครับหรือเลือกที่มันสำคัญที่สุดเนาะนะครับมาสัก 1-3 อันนะฮะว่าคุณอยากจะทำอะไรนะครับในการที่คุณโฟกัสไปเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้คุณเนี่ยนะฮะมีแรงผลักในการทำตามเป้าหมายนั้นเนี่ยง่ายขึ้นนะครับตัวนี้ก็ลองไปโฟกัสลองไปเลือกเป้าหมายกันดูสำหรับข้อถัดมาครับข้อที่2ครับคือการตั้ง small win เนาะนะครับหลายๆเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าไม่ใช่เรื่องเงินเนาะอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพก็ดีเนี่ยเวลาเราตั้งเป้าหมายเรามักจะตั้งเป้าหมายใหญ่ๆครับอย่างเช่นบางคนอยากเก็บเงินก็อาจจะอยากเก็บเงินให้ได้1ล้านบาทเลยนะฮะหรือว่าบางคนอยากลดน้ำหนักนะครับอย่างผมเนี่ยก็มีแผนปีนี้เหมือนกันนะฮะสมมติผมอยากลดน้ำหนักผมอาจจะแผนว่าผมอยากลด10กิโลเลยนะครับแต่ว่าเวลาที่เรามีเป้าหมายใหญ่มากๆมันมีโอกาสที่มันจะล้มเลิกได้ง่ายครับเพราะว่าเวลาที่เราจะทำเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากอะนะฮะขี้เกียจนะครับเดี๋ยวพอไฟเราเริ่มหมดเนาะนะครับหลังจากช่วงที่ตั้งเป้าหมายมาแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆครั้งเราล้มเลิกไปแล้วก็ไม่สามารถทำตามเป้าหมายนั้นได้ดังนั้นการตั้ง small win เล็กๆก่อนนะครับอย่างเช่นช่วงเนี้ยผมแพลนนะครับว่าเฮ้ยผมขอ15วันแรกนี้ก่อน นะครับในการที่ผมเนี่ยออกไปเดินทุกวันวันละ 30 นาทีนะครับโดยที่ยังไม่ต้องสนใจน้ำหนักก็ได้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะโฟกัสที่น้ำหนักนะครับอาจจะเริ่มจาก2โลก่อนนะครับ1โลก่อนนะครับแบบนี้คือการตั้ง small win เล็กๆเนาะซึ่งเรื่องเงินก็คล้ายๆกันนะครับสมมติคุณตั้งเป้าว่าคุณอยากจะเก็บ 100,000 บาทแรกนะฮะ1ล้านบาทแรกนะครับก็ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อนนะครับว่าช่วง1เดือน2เดือนนี้ขอเก็บให้ได้สัก 5,000 ก่อน 10,000 ก่อนนะแล้วเริ่มทำไปเรื่อยๆเนาะเพื่อให้มันเกิดนิสัยนะครับการเป็น small win เล็กๆตรงนี้มีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายการเงินใหญ่ๆของคุณได้ง่ายขึ้นครับแล้วข้อถัดมานะฮะสำหรับข้อที่3นะครับคือการกำหนดวิธีการชัดเจนนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างในเรื่องของถ้าผมอยากลดน้ำหนักไปตอนแรกเนี่ยนะครับผมอาจจะกำหนดว่า ผมขอออกไปเดินก่อนนะครับทุกวันวันละ30นาทีแบบนี้ก็คือเราจะเริ่มรู้วิธีการนะว่าเราอยากจะทำสิ่งนั้นเนี่ยยังไงนะครับอย่างเรื่องเงินก็คล้ายๆกันครับผมว่าถ้าสมมตินะเราอยากเก็บเงินให้ได้เดือนละ 5,000 บาทนะครับเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงบางคนอาจจะเลือกไปลดค่าใช้จ่ายบางอย่างก็ได้นะฮะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหารายได้นะฮะจากการทำฟรีแลนซ์เพิ่มนะครับรับงานบางอย่างเพิ่มเข้ามามันก็มีรายได้เพื่อให้เราเนี่ยนะครับมีวิธีการและเราจะสามารถโฟกัสกับวิธีการเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้เช่นเดียวกันดังนั้นแล้วลองเขียนออกมาดูว่าถ้าสมมติคุณมีเป้าหมายแบบนั้นคุณจะต้องใช้วิธีการอะไรและสำหรับข้อสุดท้ายข้อที่4ครับคือการ follow ติดตามนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นคล้ายๆกันคือไอ้ช่วงที่เราตั้งเป้าหมายแรกๆเนี่ยนะครับเราไฟลุกโชนเนาะเราพร้อมที่จะทำตลอดเวลาเลยนะครับแต่พอเราไม่มีการ follow ติดตามผลหรือว่าเห็นความคืบหน้านะฮะในสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยพอผ่านไปสัก2เดือน3เดือนไฟเราเริ่มมอดลงสุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าเราไม่สามารถทำตามแผนนั้นได้นะครับดังนั้นแล้วการ follow ติดตามคอยอัปเดตดูว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เราอยู่จุดไหนของเป้าหมายเราแล้วก็จะช่วยเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันครับที่ทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายการเงินได้ทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นทั้ง4ไอเดียเล็กๆเนาะนะครับที่เชื่อว่าน่าจะช่วยให้คุณเนี่ยนะครับสำหรับหลายๆคนที่ตั้งเป้าหมายการเงินในทุกๆต้นปีนะฮะหรือว่าตั้งเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่นะเป้าหมายสุขภาพก็ได้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับที่อาจจะไม่สามารถที่จะทำตามเป้าหมายได้เนาะนะครับก็ลองเอาทั้ง4ไอเดียนี้ลองไปปรับใช้สำหรับแผนการเงินของคุณนะฮะก็หวังว่าปีนี้นะครับเป้าหมายที่ตั้งใจกันเอาไว้นะครับก็น่าจะสำเร็จและเป็นไปตามแผนนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ